สำหรับสานี่กะสาพี่สาวคุณยายจะไม่กาเด้อค่ะเด้อกำลังทำการสูบไก่สิบกล่ะ สูบบ่ขึ้น ของยายโตดหลายเติบอยู่ แต่ว่าอันนี้ยายของยายบัตรนี่จักสิหลายบ่หลายถามมาเบิ่งกันเลยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้จับปลาเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้หาเห็ด
ทำ เขาก็ทำ
เจ้ามาก้อยอันนี้ได้เท่านี่ก้อยเอาหัวมันแหม่
เขานับเป็นโต้ว่าใจตัวเป็นเส้น ไม่
เอาหัวบัวมากิน
นี่ข้อรถเขานับ ตัวเล็ก ตัวเล็กกับตัวใหญ่เขานับเป็นคู่ เป็นข้อไง
ไม่ใช่เขานับตรงนี้ นับตรงนี้เลย
เป็นตัวตัวนี้เลย
แห้งอีกล่ะ
<laughs>
แห้งแห้งอยู่หาบ่เห็นได้
ได้ตัวใหญ่เลยเอียนเนาะ
มันดีบ่
ไม่โดน แต่โดนตึ๊กยึกเลย
กระท่องได้หัวบัว ตะกี้ มักมาจกหัวบัว ไปกินดีค่ะ
เอาทั่วบ้านนี้นั่น
เสียมเสียม อิหยัง
โอ้ยนี่เสียบัตร เสียบัตรที่นั่น
แข้งจับยกขึ้นมากัน
เอามือได้เอียนตัวเองเบิ่งหัวมัน อยู่หามันขาดอย่ามันติดอย่างขาดนะ นั่นไปว่า เราสารคามบ่เป็นเป็นป่านนี้ตัว
เนาะตาหนอม
บอกว่าจะของจะจับ จับยัง
จับหัวมันแข้งแข้งเข้ามากับเด็ก
ได้ว่าเล่าว่าปีบ่เป็น นี่ตัวนึงเอา
อิหยังอ่ะ
ยังแล้วตา
งูบ่
นี่ตาโน่นตาหากเลย
งู
แหลมมันหลุดแล้วที่นี่ว่างันผมตื่นงูว่างันบ่แม่นเว้ยเนาะ
โอ้ยมันหลุด
ได้บ่เนาะบาดนี้เนาะ แค่ถือมือเลยหนักบ่
นั่น
เกินมา
ได้แล้ว
ถ้าน้องผัดก็หูยานอยู่ยานละเอียน <laughs> นี่ยานเอียนโตยาน
ก็ลงดีๆหน่อยนะไม้จะหะด่าขึ้นเมียบ้าไปทำอะไรมันอยู่
ฝนตกมา
ถ้าเคิมไปใส่ ลงไป
อยากมากยังเยอะ ปากคืน
ปลาคอมีเกล็ดมันเลยตื่นนี่เคิง
ลงมาที่หลังถอดรองเท้า
โอ้
โอ้ เล่นแป้นเหมือนกับบาสเลยเว้ย
เอามาให้นะ เอากระตาย โอ้ยหยุดไปก่อน
เฮ้ยอันนั้นก็อยากลง
จับปลาคอตาเดียวจังมันบ่หลุดเพิง
พ่อหาโลบ่ปลาหมู
มันเก่า อันกูจะท้องกันน่ะ
นี่ไป
ไปนั่น
มาไปเล่นพี่
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ มานั่งโฮมมานั่งโฮม
โอ้ยครับ นายเลย ว่าจะถึงที่แบบนี้
โอ้ยลาย
นี่ แลนไม่ยัง
โอ้แม่นคัก
เดี๋ยวบอกว่าไปไม่ได้
ล็อกเข่ามึงไปใส่
ไปนะถึงไปนะ
ไอ้ที่ลองเข่าแค่แลน นี่ไม่ต้องเลือก
จับเป็ดป้าหยัง ป้าเข็ง
ตีนน่ะบังไว้เอาตีน บังตรงตะแกรงน่ะนะตีน เออ
จับได้แต่ปลาเป๊ะ ไปเองนะ
สิลงอีหลีนะ
กูบอกว่าให้ไปเบิ่งน้องมึงยังบ่มาตาม
มองนี้มันสิเพิ่ม
ไอ้ยังว่าเส้นเราไปเอาเส้นที่เอารถไถมาตรงนี้
บ่ต้องลงดอกมันสิกิ่งลง
โอ้ยงานนั้นจะกี่ลงไปเห็นหยัง หาปั๊มมันนั่น บ่ได้เนี่ยว่าถ้ามันมีปองลงเอาซาเล้งลงมานี่แล้ว คุณเล็บ เอาซาเล้งลงมาพี่ให้มันเล่นอยู่ทั้งพี่
อันนั้นหลังจาก
ไปเว้ย
น้องพับพับพับน้องพับ
เหลือแต่เต่า เอามาให้หยังเดี๋ยวก็มาเอาปล่อยคือเก่า
ผมจะไปปล่อย
งูติ
ไปแช่น้ำมันก็โดดได้แหละเนาะ ไปอีก
ใบตองความอ่ะ
เอาไปใส่เขา
เออนั่นแหละ
เอาไป เขาใส่น้ำหรือยัง
แล้วป้าหยัง
ปลาแพร่
อีหยัง นี่หยังอ่ะบ่เอาอ้วน เป็นหยังอ่ะ ฮะ ไหน นะ บ่มีดอกเอียนเอียน อ่ะอึ้งเผา มันอึ้งคือกินดิ งูกะ งูสโนมันบ่มีพิษดอก จี้ใส่อันนี้ให้คอยแน่คอยเช้าไปให้ เอาเลยจี้ใส่คอไปนี่เลย พ่อ แม่ใคร
เห็นมันอยู่ก็บอกมัน
เฮ้ยแฟน
ฮะ
กินอยู่
ตัวงามๆ เออแลนอ้อมสาอยู่นั่นแหละ ผู้เห็นผู้หนึ่งหลักก็ยังไม่เห็นผู้หนึ่งอีกอยู่
ว้าวงูออกให้มัน
ตามึงล็อกหาใจหยังอีก
เออ เอามาเอาหัวบัวไปล้าง
โอ้ยแม่ดอกหน้าดึกยังไง
ลง
บัตรมันเลยมันจะได้อะไรแต่
พี่ ยายเลิศได้ปลาคอนี่ลูบแป๊ดลูบแป๊ดเลยเนาะ
ไอ้วิทย์มันเลยไปใส่
นี่แดดออกสาอยู่ เอา
นั่นป้าลิดว่อนนั่น
นี่ลูกปั๊บสิ
นี่
เออเอื้อ
แม่ถามจ่อย นั่น มาเดี๋ยวปูเซ็ตให้แล้ว เดี๋ยว ปูเซ็ตให้แล้ว มานั่ง
หาสานี่แล้ว
มียังอีกอ่ะ
สิต่ออีกสานี่
ร้านเด้อลิ
สานี่ก็สิหลายปลาซิวปลาสลิด
ตะกร้าไปรูเลย
ตาทองแล้วคือโยนแม่นแท้งูสนุโอ้ปลาสลิดหลายตัวนี้
นั่นป้านั่นไม่ได้ป้าสลิดนั่น
ปกติเราสิสูบก่อนสงกรานต์ให้ลูกให้เต่ามากินตอนสงกรานต์แต่ปีนี้ เคอร์ฟิว บ่ได้มากินซ้ำ โอ้ยต้มใส่หมูแดงมาสั่งกับห่อหมู โอ้ยเนื้อปลากับว่าปั้นใดดอกไข่แน่แต่เห็ดน้ำยาข้าวปุ่นเนาะ
ใส่ตีนหลายๆ อะไรมา อะไร ปลาข้อใหญ่เลยเรามาดูปลาข้อใหญ่
ไปเพื่อนเฮาเด้อ
มันนี่ โอ้ย โอ้เห็นบ่ฟิวที่นั่นถือมาหรอ บ่สนเนาะ
เอาอีกแล้วอันนั้นปลาคอใหญ่
เอาแน่พังที่ละ
โอ้
ฟิวมาถ่ายพอเถินมาถ่ายพอเถินเอา ถ่ายน้ำแดงอะไรมาถ่าย เอาเว้นคนเด้อคอยไป
หาลูกบ่ อย่าเชื่อเราใส่รถใส่เนี่ย
ป้าก็สามารถจะเอาไปต้ม
บอกว่าให้จับป้าเบิ่งลูกเร็ว
หมดแล้วเลย เอาไปใส่มันไปเอาไปใส่
ไปหัวแล้วเด้อจุกพี่ไว้เพียงเท่านี้ละค่ะสวัสดีค่ะ มาสู่ป้าหน้ายายบาท
มือจะน้อยมาไหมด้วยจ้า
บอแล้วค่ะ เขาอยากเบิ่งเห็ด
นะ
จ้า